สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้นะคะนอกจากมนุษย์แล้วก็ยังมีสัตว์มากมายหลากหลายสายพันธุ์บางชนิดก็สูญพันธุ์ไปแล้วบ้างก็มีนะคะดังนั้นในแต่ละประเทศค่ะเขาจึงมีการอนุรักษ์สัตว์เหมือนกับประเทศไทยของเรานะคะก็มีการอนุรักษ์สัตว์มานานเกือบร้อยปีแล้วโดยมีการเปิดเป็นสวนสัตว์นะคะหรือที่เราทุกคนเรียกกันว่าสวนสัตว์ดุสิตนั่นเองนะคะแล้วก็มีการขยายไปอีกหกแห่งค่ะและสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองในวันนี้นะคะทางรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเขามีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะให้น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากๆก่อนอื่นนะคะเราจะไปรู้จักกับประวัติกันก่อนแล้วก็ฟังเสียงของท่านผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งใช้ตราสัญลักษณ์เป็นรูปสมัน กวางเขางามที่สุดของโลกที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยเพียงแห่งเดียว และได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนานกว่า แปดสิบ ปี ได้จัดตั้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นสวนสัตว์ที่มีสภาพพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด และมีบริเวณอาณาเขตที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและในแถบภูมิภาคเอเชีย การออกแบบสวนสัตว์ในพื้นที่ดำเนินการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ห้าพัน ไร่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ มีเส้นทางเที่ยวชมเป็นระยะทาง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งจะเน้นการออกแบบให้เป็นสวนสัตว์เปิด ให้ผู้เข้าชมเข้าไปเที่ยวชมภายในส่วนแสดงได้อย่างใกล้ชิดกับสัตว์ป่า เช่น สวนละมั่ง กรงนกใหญ่ สวนจิงโจ้ กวางเอเชีย สวนนกฟลามิงโก และช้างไทย นอกจากนั้นยังมีการจัดแสดงสัตว์ป่าตามหลักภูมิศาสตร์สัตว์ป่าและตามหลักอนุกรมวิธานสัตว์ป่า ส่วนที่น่าสนใจของสวนสัตว์อีกคือส่วนแสดงแอฟริกันซาวาน่า และส่วนแสดงอาณาจักรนักล่า หุบเสือป่า นอกจากส่วนแสดงในลักษณะของสวนสัตว์เปิดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังมีกิจกรรมและงานบริการอีกมากมาย ให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้เวลาในการมาพักผ่อนและเรียนรู้ได้ตลอด ทั้งในเวลากลางวัน และในเวลาค่ำคืน รวมถึงงานกิจกรรมและงานบริการที่น่าสนใจคือ อาคารศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรภาคตะวันออก ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อาคารสัตววิทยา การแสดงความสามารถของสัตว์ Animal Presentation
ชุดลงมานะครับ
Journey to the Jungle
The wild.
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เขาเขียว After Dark เป็นบริการเที่ยวชมในรูปแบบการศึกษาพฤติกรรมสัตว์ในช่วงเวลากลางคืน
สำหรับเล่นเนี่ยหลายท่านนะคะอาจจะคิด แล้วเขาก็จะมีกล่องสุ่มนะคะสำหรับเจ้า
Wildlife Wonderland สถานที่พักและจัดสัมมนาที่มีพื้นที่จัดกิจกรรมรองรับผู้มาร่วมงานได้จำนวนมาก และสถานที่พักผ่อนอันร่มรื่นสะดวกสบายอีกมากมาย เช่น ศาลาวันเสด็จ ลานพักผ่อนกลางแจ้ง เป็นต้น ทุกวันนี้ สัตว์ป่าในสวนสัตว์ทุกชีวิต ต่างได้รับการคุ้มครองและดูแลด้วยระบบการจัดการสวนสัตว์สมัยใหม่ ทั้งในด้านอาหาร ด้านการแพทย์สัตว์ป่า และการจัดการด้านคุณภาพชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีของงานอนุรักษ์สัตว์ป่าชั้นสูง ทำให้การอนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัย สามารถเก็บรักษาและใช้ประโยชน์หน่วยพันธุกรรมขนาดเล็ก เพื่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่มีคุณค่า เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ไป ได้แก่ สเปิร์ม ไข่ สเต็มเซลล์ ทิชชู ซีรั่ม และโซเมติกเซลล์ ดังผลงานในการขยายพันธุ์ละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลกได้สำเร็จ และโครงการนำสัตว์ป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติ อาทิ โครงการนำนกกาบบัว นกกระทุง คืนสู่ธรรมชาติ โครงการนำนกเงือกเล็ก คืนสู่ธรรมชาติ โครงการนำละมั่ง คืนสู่ธรรมชาติ และโครงการความร่วมมือในการอนุรักษ์เสือลายเมฆ ซึ่งนับเป็นความสำเร็จของการอนุรักษ์เสือลายเมฆที่ดีที่สุดของโลก สวนสัตว์เปิดเขาเขียว บริหารงานโดยใช้มาตรฐานและหลักสากล จนเป็นที่ยอมรับและได้รับการเชิดชูเกียรติ ทั้งในด้านงานบริการ ด้านคุณธรรมและจรรยาบรรณของการดูแลเลี้ยงสัตว์ ด้านการให้บริการในการเป็นแหล่งการเรียนรู้ และความเป็นสถาบันของการอนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยที่ทรงคุณค่า จนเป็นที่ยอมรับของประชาชนและองค์กรต่างๆในระดับนานาชาติ สวนสัตว์ในวันนี้ได้มีการพัฒนาเคียงคู่ไปกับสังคมไทย ด้วยองค์ความรู้ในศาสตร์หลายแขนงที่มีการศึกษาเพิ่มพูนมาอย่างต่อเนื่อง สวนสัตว์จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชน ทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกระดับการศึกษา ที่จะมีโอกาสมาเรียนรู้ เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าหายากต่อไปอย่างยั่งยืน ดังเช่นวิสัยทัศน์ที่ว่า สวนสัตว์ไทยเป็นผู้นำมาตรฐานสวนสัตว์อาเซียน รวมทั้งด้านการศึกษาและวิจัยสัตว์ป่า
ครับก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวนะครับและสื่อมวลชนนะครับที่ได้มาร่วมในกิจกรรม Press Tour วันนี้นะครับว่ากิจกรรมของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองนั้นเรามีอะไรบ้างนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมมากมายนะครับที่จะนำเสนอนะครับให้กับ สื่อมวลชนได้นำเอา ความแปลกความใหม่นะครับของความเป็นสวนสัตว์เปิดของเรานะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือการเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับเราถือว่าเราปล่อยสัตว์เนี่ยที่อยู่ในสวนแสดงต่างๆนั้นที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดนะครับได้เห็นสัตว์อย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับอยากที่จะให้ทางสื่อมวลชนเองครับที่ได้มาในวันนี้ได้นำไปเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์นะครับให้ประชาชนนะครับที่ได้ดูรายการของแต่ละท่านเองนะครับได้เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับที่เรามีจัดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสวนแสดงสัตว์นะครับในยามกลางวันและสวนแสดงสัตว์ยามกลางคืนเองนะครับเรามีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ
นกกระทุง ประเทศไทย นกตัวเล็กเมียเลี้ยงสามล้านกว่า ความยาวประมาณร้อยหกสิบเซน ความ
feeding time นะครับในเวลาต่างๆนะครับตลอดจน
ขาทั้งสองมีเยื่อยึดระหว่างนิ้ว
สวนแสดงที่เรียกว่า Journey to Jungle สวนแสดงที่เรียกว่า
และสี่ข้าง มีลำตัวที่เบา
Penguin Parade นะครับ
อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง
ซึ่ง Penguin Parade นั้นต้องยอมรับนะครับเป็นแห่งเดียวนะครับของประเทศไทยนะครับที่เราสามารถนำเอานกเพนกวินเนี่ย
อาศัยอยู่ต้นไม้ เวลาหากินจะใช้ปากจับปลา ถุงใต้ลำคอมีหน้าที่ท้องเสีย
ออกมาเดินให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้สัมผัสได้อย่างใกล้ชิดนะครับ
ช้อนปลาลงในลำคอ
นอกจากนั้นเองท่านจะได้สัมผัสกับสัตว์อีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่
鹈鹕科在动物分类学上是属于鸟杆鹈鹕目
ที่สุดอันดับ
鹈鹕科下只有一个属鹈鹕属，
อันดับหนึ่งของโลกอันดับสองของโลกอันดับสามของโลก
包括八种。
ครับไม่ว่าจะเป็นช้างเอเชียนะครับ
鹈鹕是分布在除南极以外所有大陆大型水鸟。
ท่านสามารถสัมผัสและถ่ายรูปได้นะครับป้อนอาหารได้แรดนะครับถือว่าเป็น
最明显的特征是足下带有
สายพันธุ์สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
毛，可以自由伸腿，
อันดับสองของโลกนะครับท่านก็สามารถสัมผัสได้ถ่ายรูปได้ป้อนอาหารได้นะครับ
是蓄存食物的地方。一般的鹈鹕并不潜水，
ฮิปโปท่านก็สามารถสัมผัสได้อันนี้ถือว่าเป็น
主要以群体捕鱼的方式，
ไฮไลท์หลักๆนะครับของเขาเขียวเรานะครับก็คือ
但美国褐鹈鹕却会潜水抓鱼。
ความเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับอันนี้อยากที่จะให้ทางสื่อมวลชนเองนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ได้สัมผัสนะครับและนำไปเผยแพร่นะครับที่ประชาชนและท่องเที่ยว
นกกาน้ำใหญ่ นกน้ำขนาดใหญ่ อาศัยอยู่
ได้ชมนะครับในโอกาสต่างๆครับผม
น้ำใส ชุดสีขนแบ่งออกได้ตามวัย
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้นะคะมีเนื้อที่ ห้าพัน ไร่ค่ะซึ่งมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์สัตว์นะคะรวมไปถึงมีการดูแลอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูวิถีชีวิตของสัตว์ในยามค่ำคืนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะฟังเสียงของท่านผอ.องค์การสวนสัตว์นะคะซึ่งท่านจะมีอะไรมาบอกและจะมีอะไรเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยรวมไปถึงข่าวบริการของเราค่ะเราจะไปที่วัดราชบำรุงซอยเพชรเกษมหกสิบเก้านะคะซึ่งเป็นการทำบุญครบห้าสิบวันและกำหนดการพระราชทานเพลิงศพของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ให้มาเที่ยวชมในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ
กรงแรกตัวฉันจะพาดูมา ลาย มันต่างกับฉันที่ไม่มีลวดลาย มันมีแต่ความจริงใจให้เธอเสมอ กรงต่อมาฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขาลือว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไม
ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ โอกาสครบรอบ หกสิบ ปี ขององค์การสวนสัตว์ และครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี ของสวนสัตว์ไทย ท่านคงไม่ทราบนะครับว่า เจ็ดสิบหก ปีแล้วครับ ที่สวนสัตว์เนี่ยได้กำเนิดขึ้นในประเทศไทย หลายท่านก็รู้จักนะครับว่าเขาดินคืออะไร สวนสัตว์เขาดินเป็นแห่งแรกที่กำเนิดขึ้น ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ นับจากวันนั้นถึงวันนี้เรามีความก้าวหน้าขึ้นมามากมาย เราก้าวสู่ความเป็นสากล และก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในอาเซียน อยากจะเรียนว่า วันนี้ผมได้พาท่านเข้ามาสู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งมีเนื้อที่รอบด้านเนี่ยกว่า ห้าพัน ไร่ เรามีสวนแสดงสัตว์มากมาย ปีนี้ เรา จะนำเสนอในสิ่งที่เป็น ความตะลึง พรึงเพลิดให้กับประชาชนคนไทยทั้งมวล Amazing Zoo Amazing Thailand สัตว์มากมายที่อยู่ในสวนสัตว์เขาเขียว รอท่านอยู่ ด้วยพันธกิจหรือด้วยนโยบายที่เราจะทำให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน นอกจากการส่งเสริมองค์ความรู้ มากมาย ท่านจะไม่ผิดหวังครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับว่า องค์การสวนสัตว์ มีสวนสัตว์อยู่ภายใต้ถึง เจ็ดแห่งกับหนึ่งโครงการ เราจะไปรอท่านอยู่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ ที่อยู่ทางภาคเหนือถึงท่านรู้จัก กันใน น้องหลินปิงหรือแพนด้า เมื่อท่านเลี้ยวขวาไป จากแผนที่ประเทศไทย เข้าสู่ขอนแก่น ท่านจะได้พบสวนสัตว์น้องใหม่ ซึ่งมีสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุด และเป็น jungle zoo ที่แท้จริง สวนสัตว์ขอนแก่น วกลงมาทางด้านล่าง ท่านจะได้พบกับสวนสัตว์อุบล ป่ายางต้นยางสูงเสียดฟ้า มากกว่าพันต้น ท่านจะ ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความ Eco Travel หรือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิทยา เลี้ยวกลับมาถึงปากประตูของอีสาน ท่านจะได้พบกับ สวนสัตว์โคราช ซึ่งเป็นที่เลื่องลือขึ้นชื่อมาช้านาน เข้าสู่กรุงเทพ เราไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ คือเขาดิน ลง ทางภาคตะวันออกณวันนี้ที่นี่ที่ผมยืนอยู่เนี่ย คือสวนสัตว์เขาเขียว อย่างที่กล่าวแล้ว คือในเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ ผมขอเรียนเชิญครับ ยิ่งไปกว่านี้ลงไปสู่ทางใต้ท่านจะพบกับสวนสัตว์สงขลา ท่านเห็นไหมครับว่าองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นองค์การที่ ส่งเสริมการเรียนรู้และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนอย่างแท้จริงคู่กับประชาชนมาถึง เจ็ดสิบหก ปี เกือบถึงศตวรรษแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุด เราเป็นองค์การที่ไม่แสวงหากำไร ขอเรียนเชิญท่านประชาชนอีกครั้งนะครับว่า พาบุตรหลาน พาครอบครัว มาเที่ยวมาชม ท่านจะได้พบกับความ แปลกใหม่ ในการก้าวไกลสู่ความเป็นสากลครับ ด้วยเงินสนับสนุนและงบประมาณต่างๆที่จากภาครัฐมา ได้ให้นโยบายเราในการที่องค์การสวนสัตว์จะต้องก้าวไกลได้ด้วยตัวเอง สวนสัตว์ ไทย เป็นของประชาชนทุกคน ผมเนี่ยอยากจะเรียนว่า ถ้า ขาดการสนับสนุนจากท่านแล้วเนี่ย สวนสัตว์องค์การสวนสัตว์เนี่ยอาจจะก้าวไปไกลได้ไม่เท่าที่คิด ด้วยงบประมาณที่จำกัด แต่ด้วยภารกิจที่หนักอึ้ง อยากจะเรียนเชิญครับ เราคอยคุณอยู่ ทั้งน้องมะลิ ทั้งน้องหลินปิง ทั้งสัตว์นานาชนิด ทั้งน้อง ช้างที่คชอาณาจักรที่สุรินทร์ เรารอท่านอยู่ที่ท่านจะมาช่วยสนับสนุน ขอให้ช่วยบูรณาการ ให้องค์การสวนสัตว์หรือสวนสัตว์ในประเทศไทยเนี่ยก้าวไกลด้วยน้ำมือท่านนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเข้ามาก้าวเท้าเข้ามา เราจะนำกลับสู่ บุตรหลานของท่าน ในรูปแบบขององค์ความรู้และนำสู่ประชาชนทุกคนในรูปแบบของการพักผ่อน ผม ขอเรียนเชิญจริงๆครับว่า สวนสัตว์ไทยคู่กับประชาชนคนไทยตลอดกาลครับขอบคุณครับ
วันนี้เป็น วันทำบุญ ทักษิณานุปทานกิจ อุทิศถวายท่าน เจ้าคุณอาจารย์พระราชวิสุทธิมุนี อดีตเจ้าวาดวัดราชบำรุง ห้าสิบวัน ซึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ได้มาร่วมกันทำบุญ ประวัติโดยย่อๆท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชวิสุทธิมุนี เดิมทีท่านเป็น ชาว อำเภอบางบัวทองท่าน ได้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุสิบสามปี แล้วก็อยู่เรื่อยมาคือบรรพชาหน้าไฟแล้วก็อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งอุปสมบทเป็นพระภิกษุ แล้วก็อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัส จนกระทั่ง ได้เป็นพระราชาคณะแล้วก็มาเป็นเจ้าวาด วัดราชบำรุงแห่งนี้ เป็นเวลาสี่สิบกว่าปี ซึ่ง ความดีหรือคุณความดีของท่าน ที่ได้สร้างสมมามาเป็นเวลา สี่สิบกว่าปีนั้นที่มาเป็นเจ้าวาดแห่งนี้นั้น ก็มีศรัทธาญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหามากมาย มาร่วมกัน ที่เป็นศิษย์โดยตรงก็มีที่รู้จักโดย มาสัมผัสกับท่านเพียงชั่วเวลาไม่นานก็ดีเพราะโดยปกติแล้วท่านเจ้าคุณอาจารย์นั้นท่านเป็นคนที่ นิสัยเรียบร้อยอัธยาศัยพูดจาไพเราะ นั้นคนที่เข้าหาท่านหรือมา สนทนากับท่านนั้นจะรู้สึกประทับใจ แล้วก็จากท่านไปแล้วก็จะคิดถึงแล้วก็แวะเวียนมาหาตลอดเวลาลูกศิษย์ลูกหาท่านจะมีทั้ง ที่ในทั่วๆไปและก็มีทั้งที่เป็นเจ้าใหญ่นายโตในบ้านเมืองของเราก็เยอะเพราะฉะนั้น เวลาที่เรามาทำบุญ ในหรือที่มาสัมผัสนั้นจะเห็น ทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งมังหน้าไร้ตาทั้งที่เป็น ประชาชนทั่วไปและข้าราชการ เจ้าใหญ่นายโตในบ้านเมืองนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันห้าสิบปีที่เราทั้งหลายมาร่วมกันอนุโมทนาทำบุญพร้อมใจพร้อมเพรียงกัน กำหนดห้าสิบปีห้าสิบวันวันนี้แล้วก็ วันครบหนึ่งร้อยวันจะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะ เป็นงานทำบุญ หนึ่งร้อยวัน อุทิศถวายท่านเจ้าคุณอาจารย์ นั้นเชิญชวน ญาติโยมอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดว่าง ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะมันก็มาร่วมทำบุญ อุทิศถวายท่านเจ้าคุณอาจารย์พร้อมกัน หลังจากนั้นก็จะเป็น วันกำหนดออกเมรุซึ่ง ถ้าเกิด มีความพร้อมอย่างไรเดี๋ยวทางวัด ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ว่ากำหนดการในการออกเมรุนั้นจะเป็นอย่างไรนะ ขอเจริญพร
สวนสัตว์ทั้ง เจ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะ ก็ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชน แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าจะกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
การอยู่รวมกันถ้ารู้จักใจกันมันก็จะเข้าใจกัน แล้วมันก็จะทำให้ ทำอะไรได้ง่ายขึ้น เรียกว่ามองตาก็รู้ใจ แล้วก็การงานมันก็จะสำเร็จได้ง่ายทำอะไรถ้ามันประกอบไปด้วยหัวใจเนี่ยมันละเมียดละไม เรียบร้อย แล้วมันก็สุขุม รุ่มรวยไปด้วยความสำเร็จ แต่ถ้าทำอะไรอย่างไม่รู้ใจมันมันจะทำแบบหยาบๆลวกๆอ่ะ และสุดท้ายสิ่งที่ได้มาก็คือปัญหา
เมื่อตอนที่แล้วเราดูของคนจีนทั้งหญิงและชายแล้ว ในตอนนี้เนี่ย เขาทำเสร็จออกมาแล้วรูปร่างเป็นยังไง
ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อย่างที่เห็นคือเก็บรายละเอียดเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนของคนไทยเหมือนกัน แต่
โหอันนี้ ละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ก็เป็นลวดลายของของทางฝั่งคนจีนเขาครับ
ครับ ดูแล้วมีการขุดอะขุดลงไปลึกมากเลยนะ
ครับ เสื้อผ้า ลายคมคมมากครับ
ฮะ นี่ขณะยังหอกตัวเนี้ยก็คือเป็นไม้ในชิ้นเดียวของของแผ่นนี้เลย
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ครับ คือตัวนี้ก็เรามีการเสริมขึ้นมา เสริมขึ้นมาเสริมขึ้นมาจากจากตัวตัวแผ่นเดิมครับ
อ๋อ อ๋อเสริมขึ้นมาให้มันเป็นตัวนูน
ใช่ครับให้ให้เป็นตัวนูน
เฉพาะเฉพาะเฉพาะ สามสามสามรูปนี้เท่านั้น
เฉพาะสามรูปก็มีแบบอย่างเงี้ยฮะหัวมังกรก็จะมีนูนขึ้นมา
อ๋ออันนี้เป็นตัวเสริมเฉยๆ
ใช่ครับ เสริมขึ้นมา
แต่ถ้าถ้าอย่างนี้อันนี้เป็นมาจากไม้เลย
อันนี้มาจากไม้เลยครับ
ขุดเลย
ขุดเลย
โอ้โหสวยงามมากเลย
ดูลวดลายของเสื้อผ้า มีขนนก
มีมิติหมดเลย
มีมิติครับ ใช่ เสื้อผ้าก็พลิ้ว
ฮะ
พลิ้วไหว
เสื้อผ้านี่เหมือนของจริงเลย นี่คืองานฝีมือที่ใช้มือแกะล้วนๆ
ถูกต้องครับ
การบริหารจัดการสวนสัตว์ทั้ง เจ็ด แห่งนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ก็ได้บอกกับเราว่าทางภาครัฐมีงบประมาณมาให้ไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการนะคะ ซึ่งต้องพึ่งพาประชาชนทั่วประเทศให้ช่วยกันเข้าไปใช้บริการสวนสัตว์ใกล้บ้านท่านให้เยอะๆค่ะ เพื่อที่จะได้มีทุนมาบริหารจัดการสวนสัตว์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ และทางรายการก็ต้องขอฝากไปยังรัฐบาลด้วยว่าให้เพิ่มงบประมาณให้กับทางองค์การสวนสัตว์นะคะ เพราะว่าถ้าหากมีประชาชนเข้าไปใช้บริการน้อยสวนสัตว์ทั้ง เจ็ด แห่งนี้จะอยู่ได้อย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ในวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่เป็นสาระประโยชน์อยากให้รายการของเรานั้นนำเสนอนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่อีเมล หรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ